สบายดีพี่น้องพี่น้องพาน้องม่วนออกมาข้างนอก เมื่อกี้เนี่ยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะรถติดต่มกับน้องม่วนเอารถขึ้นกับพอ <laughs> มันเศร้าเนี่ยมันเป็นรถเก๋งเนาะแล้วมันนั่นมันติดต่มไว้มันบ่คือรถกระบะเด้วันนี้เพิ่นอยากกินเขาบัดนี้เพิ่นเลยว่าพาข่อยไปกินร้าน
อันนี้น้ำมะพร้าวสดนะไม่มีน้ำตาลนะคะท้าน้ำหอม
อ๋อ เอ่อพาข่อยไปกินร้านประจำที่ข่อยเคยกินแน่วันนั้น
ถุงละสิบห้า
เพิ่นว่าพาข่อยไปกินร้านเก่าข่อยเคยกินแน่ร้านนี้ชื่อว่าร้านกะลาเนาะเอานั่นเห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง
โอ
เอาโปรโมทให้เพิ่นเลย <laughs> ได้
้ แซ่บ สิบห้าบาท
อ๋อใส่ซิมเนี่ย
ถูกมาก
จะใส่แก้วให้พอได้บ่ให้ใส่แก้วให้พอได้ได้บ่ <laughs> เว้าค่อยขึ้นแต่ว่า
ทำไมเจ้าซิม
เออ
ซิมเห็นยังวะ
เพราะว่าเพิ่นมักน้ำมะพร้าวขอยย่านเพิ่นไปเอาน้ำส้มนะเขาเลยห้องบอกเพิ่นก่อนเมื่อกี้นี่เอาล่อก่อนเพิ่นสั่งแนวกินเพิ่นอยู่ข่อยขอโทษลูกข่อยเด้อพี่น้องคันข่อยบ่เอาล่อมันก็บ่อยู่ให้ข่อยขอโทษหลายๆบ่แม่นว่าข่อยเฮ็ดใส่พี่น้องเด้อ เอฟซี
เอ้า
เขาบอกว่าอย่าให้น้องเล่นโทรศัพท์ก็ทำใส่เขาบ่ได้ทำใส่พี่น้องผู้เจ้าบ่ได้เลี้ยงเด็กน้อยแบบเขาเป็นแบบนี้คือข่อยผู้เจ้าบ่เข้าใจดอกคันลองข่อยเอาออก
แจ้งอยู่ว่าหันมาทาง
แกล้งอยู่ครับ
โอเคอันนี้ไปแม่สิกินผู้เดียวลูก
ถ้าข่อยฝืนใจเขาก็ให้
คอยสิกินผู้เดียวพ่อกับลูกไม่ได้กิน
เออพอดีพ่อแม่บ่ได้เฮ็ดหยัง
อร่อย
อืมแซ่บมากแต่ว่ามันยังคงความสดของน้ำมะพร้าวเลยนะ
เอากระพองแท้
เออเอา
หาเจ้ามาทางนี้หาเจ้าบ่ต้องห่วงผลไม้ถูก
เออแม่น
ผลไม้ถูกแล้วก็ของแท้
ทะเลสด อืม
อืม
โอเคพี่น้องรอก่อนมาพี่น้องบัดที่นี่
คุณค่ะ
ครับของคู่กันกับของคู่กันกับหัวปีสดๆเลย
นี่
อืมเห็นงามอยู่ที่ว่าเจ้าจะแต่งหน้าแบบใดบัดอืมเอาแล้วก็ทายเพิ่นก่อนพี่น้องบัดนี้
ลองชิมเหมือนกันอืม
อืมบางนะก้มเบิ่งคักกันดอกอืมอืมแซ่บบ่
อืม
สุดยอด <laughs> ยกโป้แล้วแหละก๋วยเตี๋ยวแล้วก็สุดยอดแล้วใส่อันอันโป๊กพร้าวมาเลยเด้
ถ้ามาระยองจันทร์นี่บอกไว้เลยอาหารอร่อย
เออ
ขึ้นชื่ออาหารอร่อย
แม่น้องเคยพาตอนนั้นอันหมู่มากินอยู่นี่เนาะเที่ยหนึ่งเนาะแม่นบ่
หมูใคร
เอ้า
เขาบ่มีหมู
ตอนที่เคยมาเล่นพ่อได้กี่เด้
อืมจำได้
เอาสร้างยนต์ข่อยแม่
อืม
เคยพาสร้างยนต์มากินเที่ยหนึ่งบ่แม่นเด้
ใช่ใช่
ผู้ซ่อมรถมอไซค์ข่อยนะ
ผัดไทยกุ้งสดปูม้า อืม
ยังไม่กินเลยเนี่ยลองดูสิไหนกินดูสิ
อืมเผ็ดกินได้
กินไม่ได้
บอกกินก็ค่ะกินแต่เขาอ่ะนั่นเอง
อืม ก็จะโอ้ยมันคือเนาะ อืม
ห่วย เขาจะเต็มที่เลยเนาะ
เอาก็จะเอานี่พี่น้องฟังเมื่อเช้านี่ สาวมันก็ว่าเอาถอยมาเพชรถอยมาถอยมา อย่าไปบางหันเด้อเจ้าอย่าเดินหน้าเด้อทางผัวได้ยินว่าเดินหน้าอีกคำหนึ่ง ก็เลยเดินหน้าไปมันตกหลุมบึบหล่นมันเป็นรถเก๋งบัดนี้มันบ่ขึ้นบัดนี้ โอ้ยเข็นล่ะครับบัดนี้พี่น้อง แต่ว่ามันฝนน้ำข่อยก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องมึง เอาขึ้นกับยากับเฒ่าพอเนี่ยว่าตัวเฒ่าพอแล้วก็เอาไม้มางัด สวัสดีขึ้นได้
วันนี้วันที่เก้าเดือนเก้า
อ่าขอบคุณ เอฟ ซี โอ้วันนี้วันเกิดลูกข่อยเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องล่วงหน้าเลย
มาซื้อเค้กให้ก้อนหนึ่งก็
อวยพรให้น้องมานาทุกคนขอให้
จะได้เป่ากระปู
คืนสู่พี่น้องเช่นกันให้พี่น้องร่ำรวยคือกันสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเฮ็ดหยังก็เจริญรุ่งเรือง
ครบรอบหกขวบ
ครบรอบหกขวบเนาะอาจจะซื้อเค้กเล็กๆ ไปให้ปู่แหลมกับหลานเป่าก็ได้เนาะ เออสร้างความให้มันพอดีเลยได้มาจัดอยู่ระยองพอดี จัดก็บ่ได้บ่ได้คำใส่คำมาจัดก็ดอกกระเดียดอกแบบ ซื้อเค้กให้มาหน้าเป่ากับปู่แหลมเรากินหยังเล็กน้อยเนาะ อ่ากินข้าวกินน้ำ ก็พอดีเลยมาจัดกับปู่พอดีเลย
บรรยากาศสิ
นี่แหละเหตุผลก็อยากลงมาหาปู่นำเพราะว่าอยากมา เฮ็ดวันเกิดเล่นกับเพิ่นนี่ล่ะ ให้เพิ่นอวยพรให้หลานเพิ่น ไว้เนาะหกปีแล้วเนาะ คราวเดียว ก็เลยอยากพาหลานลงมาเล่นนำปู่มาเฮ็ดวันเกิดอยู่พี่เลย ปู่เลาก็เฒ่าลงหลายแล้วเด้อพี่น้องอย่าได้คิดว่าข้อยกับน้องมนต์มาเต็งเพิ่นเด้อบ่ต้องคิดว่าข้อยกับน้องมนต์มากินมาหยังนำเพิ่นข้อยสิบอกไว้เลยว่าให้พี่น้องสบายใจข้อยซื้อเองทุกอย่าง
บ่บ่แต่ว่า
ข้าวสารอาหารแห้งข้อยซื้อเองหมด
เคยเห็น เคยเห็นคอมเมนต์หนึ่ง
ข้อยหอบมาแต่มุกดาหาร
คนเรานี่ก็แปลกเนาะแต่พอมีที่มีบ้านมีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไม่เคยเห็นหัวพ่อหัวแม่
เบ้อเพิ่นบ่รู้จัก
แต่
อืม
บ่เคยเห็นพ่อเห็นแม่ แต่ว่าเวลาหมดทุกสิ่งทุกอย่างจนไม่มีอะไรแล้ว กลับมาหาพ่อหาแม่ เห็นมานี่หลายคู่แล้ว อันนี้คือเรื่องจริง
เอาเลาก็บ่ได้ด่าก็ก็สร้างก็ข้อยก็สิตอบเลาว่า
แม่นเรื่องจริงถ้าเฮาบ่มีเฮาสิถือหินพ่อแม่แต่มันเป็นแม่ยังบ่ฮู้
เออ แม่นมันมันเป็นเรื่องจริงเดะ
อืม บ่ได้เครียด
เออ
<laughs> แต่ก็บ่ได้มาเดือดร้อนเพิ่นได้ล่ะ
เพราะว่าเราคิดว่าพ่อกับแม่นี้คือ คือร่มโพธิ์ร่มไทรคือคนคนที่เราไว้ใจที่สุดนะพี่น้อง
อืม
อืมข้อยนี่บ่ว่าข้อยสิไปเป็นตาซังอยู่ไสข้อยถูกชีวิตข้อยเป็นจั่งใดลำบากขนาดใดข้อยได้คิดฮอดพ่อกับแม่ข้อยโลด
เป็นคนแรก
มันเป็นคนแรก เพราะว่าข้อยคิดว่าข้อยกลับมาหาเพิ่นมันสิมีแต่คำดีๆ มันสิมีแต่สิ่งดีๆเพิ่นมอบให้ข้อย แล้วข้อยสิขอตอบอันนี้บัดนี้ ตอนมีบ้านมีอะไรไม่คิดถึงหัวพ่อหัวแม่ข้อยสิบอกเอื้อยไว้เลยว่า ตอนข้อยมีน่ะลาวนั่นเลาเคยไปสองเที่ยเดะบ่แม่นว่าเลาบ่เคยไปแต่เจ้าเคยเบิ่งคลิปข้อยที่แท้จริง แต่ข้อยต้องบังคับเลาข้อยต้อง มาอุ้มเอาเลาเลาจั่งไปเลาบ่อยากไป พี่น้องบ่แม่นว่าลูกเต้าบ่ให้ไปเลายากเวียกเลาก็บ่อยากเดินทางไกลเฒ่าพ่อน่ะ มันบ่แม่นจั่งซั้นคือผู้เจ้าว่าเด้อเฒ่าพ่อเลาบ่อยากไป ความหมายเลาก็ห่างบ่ห่างหม้องเฮ็ดการเฮ็ดงานเลาบ่ได้ ผู้ใดสิบ่อยากให้พ่อให้แม่ไป แต่อั่นเว้าให้ข้อยกับน้องมนต์นี่ว่า
มันต่าง
อืม
ถึงเจ้าสิว่าเห็นหลายคู่แล้วล่ะ แต่คู่ข่อยมันสิต่างอยู่เพราะว่าหยัง
หมู่ข้อยมาหมู่ข้อยบ่ได้กินเพิ่นคันสิเว้าภาษาบ้านเราน่ะ
ก็ เออ
มีแต่หามาให้เพิ่นกิน
อืม
เออ
มีก็หาให้บ่มีก็แล้ว
แม่น
ก็ทำโตธรรมดา
อืม
มันสิยันบ่ได้หนา
แม่น
อืม
ให้มองหมู่ข้อยในแง่ดีนะเด้อพี่น้องเด้อข้อยก็อยากมาเล่นนำเพิ่นข้อยก็อยากมาอยู่นำเพิ่นข้อยสบายใจข้อยก็เว้าซื่อซื่อซะข้อยอยู่มุกดาหารก็บ่แม่นว่าบ่สบายใจดอกแต่ว่าคือพี่น้องรู้จักกันน่ะข้อยก็วุ่นวายส่ายผงพอดีบวกกับน้องมะนาวเลาสิปิดเทอมข้อยเลยลงมาเล่นนำเพิ่นข้อยบ่นำความลำบากใจมาให้เพิ่นดอกเอาเอาเป็นว่าผู้เจ้าสบายใจได้เลย แล้วข้อยก็คนเฮ็ด YouTube ข้อยก็อยากมาหาถ่ายเนื้อหาใหม่ใหม่หรือว่าคอนเทนต์ให้พี่น้องเบิ่งทางพี่นำผู้เพิ่นติดตามหมู่ข้อยเพิ่นก็พิมพ์มาว่าบ่าวเพชรพี่น่ะชอบตั้งแต่อยู่บ่อกุ้งนี่แหละ เออข้อยก็อยากกลับมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็คำดูถูกข้อยได้เก็บไปเป็นแรงผลักดันเด้อว่าจากเคยมีบ้าน แล้วก็มาขายมาโดยให้คนอื่นเอาไป อ่าข้อยยอมรับสิ่งที่ผ่านมามันบ่มีหยังสิไปแก้ได้แล้ว แต่ว่าคนเรา
เต็มใจ
อืม แต่ว่าคนเราน่ะตราบใดเราก็ยังสู้ดิ้นรนอยู่นี่
กูอยู่บ้านหลังนั้นสุภาสุภากันสุภากันมาด่าแต่กู
อืม มันต้องมีสักวันน่ะน้องมานาต้องมีเรือนน้อยล่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นแล้ว
จักสูอิจฉาหรือสู จักสูอิจฉาหรือสูริษยากูก็บ่รู้ พอกูมีบ้านสูก็ว่าให้กูพอกูไม่มีสูก็ว่าให้กู เพราะฉะนั้นกูทำตามใจกูเอง
<laughs>
เข้าใจเนาะ
เออ
กูไม่ได้มาทำตามที่สูมาสั่งกูดอก
แต่ว่ามันสิได้ยามใดข้อยบ่รู้ข้อยก็พยายามให้ลูกข้อยถึงบ่ได้ก็บ่ลูกข้อยก็เข้าใจข้อย เมียข้อยก็เข้าใจข้อย อืม
ขายกินเบิดน่ะมีหยังขายไปเลย เขาจะมีเงินในกระเป๋า
เออ
ของหามาได้เองขายจะเป็นหยัง
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเงินในกระเป๋าอะล่ะคนเราเนาะ
อยู่ใช้อยู่ได้เบิดถ้ามีเงิน
อืม แต่ว่าผู้เจ้าฟังน้องมนต์เว้านี่เลาอาจสิเว้าห้วนๆเด้อพี่น้อง แต่ข้อยอยากให้ฟังในแง่บวกว่าบ่แม่นว่าเลาเว้าขี้โม้ขี้คุย เลาเว้าไปเพราะว่าความหมายของเลาเลาเป็นคนเว้าแบบนี้นะบ่ว่าจะอธิบายให้ฟัง ความหมายของเลาก็คือว่าถ้าตราบใดเรายังหาเงินไปอยู่ ดีบ่ดีมื้อใดเราดวงดีถูกหวยถูกเบอร์ เราอาจสิได้เรือนหลังใหม่ให้น้องมานาก็อาจเป็นได้ แต่คันบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเราก็อยู่ไปจั่งซี้ล่ะหากินไปพี่น้อง ตราบใดเรายังหากินได้อยู่ ก็ขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปให้เด้อขอบคุณจากใจอีหลีเด้อพี่น้อง ผู้เพิ่นเบิ่งในความบันเทิง ผู้เพิ่นเบิ่งด้วยให้กำลังใจ ผู้เพิ่นเบิ่งด้วยเพิ่นอยากจะเบิ่งก็ขอบคุณอีหลี ส่วนตัวยงนี่ก็ขอบคุณคือกันนะเข้ามาเบิ่งน่ะ แต่ด่าหลายข้อยก็บล็อกส่ำนั้นล่ะ <laughs> เออ
บ่แม่นตัวยง บ่แม่นตัวยง
เออ
เออ
<laughs> ตัวตะขวดใช่ไหม
อืม
อืม เอาบ่เราก็ได้ เป็นจั่งใดล่ะแซ่บบ่
โอ้แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาเลย
ป๊าด เอ้ยคักแต่ว่าเจ้าก็คือกินคักแต่ว่า อืม อ่ากินไป อืม สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้มาระยองอยากมากินก็มากินร้านเราเด้อพี่น้องเด้อ ชกะลาร้านเราข้อยมาถ่ายคลิปดูคลิปแล้วล่ะอยู่นี่ มันแซ่บพี่น้องยอมรับว่าแซ่บอีหลีโปรโมทให้เอื้อยเรานำเลยเอาแม่ลาไปก่อนเนาะ ครับ